ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของเซียนนาดีพารวย ทุกท่านทุกคนเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ เป็นมื้อหวยลาวพัฒนาออกนะครับ มาแล้วครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนารอบนี้เพิ่นส่งมาให้นะครับ หลังจาก ห่างหายไปโดนนะครับ อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับเด้อ อาจารย์อ.ปากน้ำครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้ ให้ลงให้พี่ให้น้องเฮาอีกรอบนะครับ ครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์อ.ปากน้ำก็รอบนี้โอ้งามครับเพิ่น เพิ่นคัดเพิ่นเน้นมาให้อย่างละแยกบนแยกล่างเลยเด้อครับรอบนี้เพิ่นมาแปลกนะครับเพิ่นว่า เอาให้ สุดๆไปเลยท่านเล่าว่า เพิ่นอาจารย์เราส่งมาให้นะครับ อาจารย์อ.ปากน้ำนะครับขอบบุญขอบคุณอาจารย์อ.ปากน้ำอีกรอบนะครับ ที่ส่งแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะครับของเซียนนาดีทุกท่านได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ ครับก็สำหรับ ผลหวยลาวออกสกอนนะครับเรามาเบิ่งผลหวยลาวออก วันจันทร์ที่แล้วนะครับ ครับ ผลหวยลาวออกก็สามหกห้าเจ็ดสองศูนย์นะครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวก็เจ็ดสองศูนย์นะครับส่วนเลขล่างก็ห้าเจ็ดนะครับ ครับเราก็มาเบิ่งต่อครับ ผลงานของอาจารย์อ.ปากน้ำอีกนะครับเด้อ รอบนี้สิมาปังซ้ำใดนะครับเรามาชมกันครับแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้รอบนี้ ก็ถูกใจของเซียนนาดีนะครับเพราะว่าเพิ่นแยกบนแยกล่างให้พร้อมนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ครับเซียนนาดีสิเขียนไว้ลายนี้คือเก่านะครับเพราะว่ามันบ่ถนัดนะครับเว้าตรงๆเลยเขียนบ่ถนัดครับ เอาแบบนี้แล้วเราจังค่อยแคปหน้าจอตรงๆก็ได้เนาะครับเนาะ วันพุธ ที่สิบเก้า วค หกหก ลาวพัฒนา อ.ปากน้ำ อ.ปากน้ำนะครับ เอาสูตรบนก่อนนะครับสูตรบน สูตรบน สูตรบน สูตรบนของเพิ่นวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ วิ่ง หกกับเจ็ด ครับชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่หกแปด หกแปด หกแปด เก้าหก หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ บนเพิ่นว่ามาเจ็ดนะครับเลขวิ่ง เจ็ดกับหกนะครับ วิ่ง หกกับเจ็ด ครับวิ่งหกกับเจ็ดครับ <coughs> เด่นซ้ำกันนะครับ ของอาจารย์ออปากน้ำนะครับ หกกับเจ็ดครับ สุดเด่นของเพิ่นนะครับบน หกแปดด้วยครับพี่น้อง หกแปดแล้วก็เจ็ดเก้า ครับหกแปดเจ็ดเก้า มีอยู่แค่นี้นะครับเด้อสำหรับเลขบน สูตรล่างนะครับมาเบิ่งสูตรล่างไปนำกันนะครับ โอ้เพิ่นมีสูตรอันนี้มาให้เบิ่งให้ชมพร้อมนะครับเด้อตัวเลข ตัวเลขคัดเด่นของเพิ่นมานี่เพิ่นมาเพิ่นมีตัวสูตรให้เบิ่งครับเซียนนาดีก็สิลงให้พร้อมนะครับ สูตรนี้เป็นบนเป็นล่างนะครับ สูตรเลขวิ่งของเพิ่น สูตรนี้เป็นบนเป็นล่างข้างนี้เป็นเจ็ด ครับ เจ็ดกับ นี่นะครับ ข้างนี้เป็นสอง ห้า เก้านะครับ ครับสูตรนี้ เพื่อเพิ่มเพิ่นให้ประกบคู่ในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าบ่เข้าในนี้ เอฟ ซี ก็ประกบคู่อยู่ใน อยู่ในนี้ก็ได้เด้อครับเด้อ ครับ มาสูตรล่างนะครับบัดนี้ เดี๋ยวเซียนนาดีสิบรรยายให้ฟังครับหลังจากเขียนแล้ว สูตรล่างครับ วิ่ง สูตรล่างวิ่งห้ากับสี่นะครับ ห้ากับสี่ ครับ กะเด่นทอๆกันคือเก่านะครับเพิ่นว่าเด่นทอกันคือเก่า ห้ากับสี่นะครับ อันนี้สูตรของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้มาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นเฮ็ดมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเซียนนาดีก็มาลอก ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมไปนำกันซื่อนะครับ เพิ่นก็บ่สามารถที่เผยสูตรให้เราเห็นดอกครับแต่ว่าเพิ่นเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาให้เราเบิ่งเราชมไปนำกันก็ถือว่า ยอดเยี่ยมของเพิ่นนะครับเพิ่นส่งมาให้ส่ำนี้เราก็ พอได้มีแนวทางเบิ่ง นะครับ จับคู่ สี่หกนะครับ สี่ห้า สี่สี่ ครับ ห้าหก ห้าห้านะครับ อันนี้ห้าสี่สี่หกสี่ห้าห้าสี่ ห้าสองครับ ตัวใดเด่นของเพิ่นนะครับเรามาเบิ่งไปนำกันครับเลขเอา ปากกาแดง ปากกาแดง หกแปดเด้อครับเด้ออันนี้สูตรบนเด่น หกแปดกับเจ็ดเก้าสองคู่นะครับ ส่วนล่างนะครับ ล่าง สี่หกนะครับ ห้าหกนะครับ ครับใจเย็นเด้อ เอฟ ซี เพิ่นแล้วนะครับ หลังจากเขียนแล้วเสียไว้ตรงๆนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็ว่าเซียนนาดีเอาไว้ตรงๆเขียนครับเพิ่นบอกมาอยู่ เซียนนาดีบอกตรงๆเลยว่า เขียนไม่ถนัดครับหลังจากเขียนแล้วให้เห็นซ้ำนี่ซะก่อนเขียนแล้วก็ เซียนนาดีก็สิให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันคือเก่าล่ะครับ เรียบร้อยบัดนี้ มาแล้วอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับ ไว้ตรงๆเลยบัดนี้ ครับก็ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ อาจารย์อปากน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีได้ลง ให้พี่ให้น้องเฮาชมไปนำกันนะครับ เพิ่นก็เด่นให้ แต่ละสุดนะครับสุดบนสุดล่างนั่นก็ ถือว่าสุดยอดแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นเน้นให้ เน้นให้แค่สองอย่างละสองหางนี่ครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาอาจารย์อปากน้ำนะครับวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกหกสูตรบนวิ่งหกกับเจ็ดด้วยครับ ประกบคู่ครับหกเจ็ด เออหกแปดนะครับ หกแปดเก้าหกหกศูนย์นะครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับสูตร อันนี้สูตรบนนะครับอันนี้สูตรล่างนะครับเด้อบัดนี้ สูตรล่างก็มี สี่หก สี่ห้า สี่สี่นะครับ ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับเซียนนาดีก็เข้าใจแต่ว่า เลขเพิ่นนี่สูตรล่างจะอยู่ทางนี้นะครับล่าง มันเด่นหาครับเพิ่นเด่นหามานี่ครับ เด่นห้า แต่ว่าบนนี่เด่นเจ็ดนะครับเด้อนี่เพิ่นเพิ่นเด่นเจ็ด น่าจะเป็นจังสั้นนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่บรรยาย ไปหลายกว่านั้นนะครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆปังๆกันไปสู่คู่สู่คนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ อย่าลืมครับเบิ่งดีๆเลขวิ่งของเพิ่นนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก เบิ่งให้ดีนะครับเลขวิ่งส่วนมากเลขวิ่งจะแม่นนะครับ ครับแคปหน้าจอไปอีกรอบนึงครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้ากัน นั่นก็เพิ่นสิส่งมาให้คือเก่านั่นล่ะครับคันตัวเลขเขาเพิ่นก็สิส่งมาให้พี่น้องเฮาได้ลุ้นได้เบิ่งไปนำกันเอาไปเสี่ยง เอาไป จัดเลยนะครับมื้อแลงถ้า ชุดนี้นะครับสำหรับเซียนนาดีมักชุดนี้นะครับ ชุดข้างล่างเพราะว่าเซียนนาดีมักหานะครับเลือกรอบนี้ มักหากับหกนะครับ ครับ แคปหน้าจอหรือยังนะครับนี่ ครับเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเฮาก็ได้มันเวลากินมาหลายแล้วครับก็ตามต่อให้อีกอาจารย์ต่อไปก็เป็นอาจารย์ อ่าปู่โคราชนะครับครับ สวัสดีครับพี่น้อง